สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมพอดีพี่กำลังแพ็คของครับ จะส่งให้คุณลูกค้าเก่าที่พุทธมณฑลสาย 5 นะครับผมก็เลยขออนุญาตถือโอกาสถ่ายตัวจริงให้ดูนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวขายดีมากของร้านนะครับ ยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้หาของฝากให้คนพิเศษนะครับผมลองดูตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเน้นแบบว่าตัวเลขใหญ่ ๆ ตัวใหญ่ ๆ อ่านเวลาง่ายๆ ในงบพันกว่าบาทนะครับ ซื้อแล้วไม่ผิดหวังลองดูตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากแบตเตอรี่ได้ถึง 10 ปีนะครับที่เขาระบุไว้นะครับ กันน้ำได้100 เมตร กันสะเทือนได้นะครับผมมีไฟปลุกได้คือหลักๆที่ต้องใช้อ่ะมีครบให้หมดนะครับวัสดุค่อนข้างทนทานดีมากในราคาที่จ่ายพันกว่าบาทนี่พี่ถือว่าคุ้มเกินคุ้มว่างั้นดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบตัวจริงให้ดูนิดนึงนะครับผม ครับตัวจริงนะครับ หน้าปัดสีสวยครับหน้าปัดจะเป็นสีดำนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะสีดำเข้มๆนะครับตัวเลขก็จะทะลุออกจากจอสีดำออกมาอีกทีหนึ่งนะครับบนหน้าปัดจะบอกวันจันทร์วันอังคารวันพุธเลข 12 คือเดือน 18 ก็คือวันที่ตัวเลขใหญ่ๆข้างล่างนั้นเวลานะครับและข้างล่างสุดบรรทัดที่ 3 นั้นวินาทีนะครับผมเป็นสายยางตัวนี้ทำมาเป็นสายยางสีเทาเข้มๆเกือบจะดำคือถ้าไม่บอกบางคนไม่รู้นึกว่าสีดำแต่จริงๆถ้าเราเอามาส่องกระแสงเนี่ยมันเป็นเทาเข้มๆนะครับผม ครับเนี่ยดูก่อนนะครับอันนี้หัวสายขนาดตัวเรือนเนี่ยวัดจากขอบซ้ายถึงขอบขวาเนี่ยประมาณ 5 เซนเลยนะครับคือใหญ่พอๆกับ G-Shock เลยครับนะครับคนชอบนาฬิกาหัวโตๆหน่อยลองดูตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นสินค้าใหม่เลยครับของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับ1 ปีพร้อมกล่องคู่มืออยู่นี่ใบประกันอยู่ในกล่องนะครับใบประกันคู่มือใบเสร็จใบกำกับภาษีมีครบๆนะครับเพราะของที่ร้านเป็นของประกันศูนย์อย่างเดียวนะครับปุ่มกดเป็นปุ่มโลหะนะฮะ นะครับมีไฟด้วยมีอะไรครบๆหมดนะครับใช้ได้ตัวเดียวจบๆเลยนะครับถือว่าคุ้มราคามากๆนะครับถ้าหาของฝากวันปีใหม่เทศกาลปีใหม่ให้ผู้ใหญ่หรือคนรักคนพิเศษอะไรเงี้ยดูตัวนี้ด้วยนะพี่แนะนำนะครับผมโอเคครับถ้าสนใจยังไงนะครับรบกวนนิดนึงนะครับผมมาซื้อหน้าร้านก็ได้ครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 กรุงเทพนะครับเปิดทุกวัน 10 โมงเช้า 5 โมงเย็นนะครับผมปีใหม่ไม่ปิดครับพี่อยู่ร้านตลอดไม่ได้ไปไหนนะครับหรือไม่สะดวกสั่งออนไลน์ได้นะครับผม จะ add ไลน์ทางไลน์ที่เขียนไว้ข้างบนก็ได้หรือ add ไลน์จากที่เขียนไว้ที่เป็นไลน์ @siamnaliga ก็ได้นะครับหรือถ้าทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยินดีให้คำปรึกษานะครับผมยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวคลิป2 ทุ่มมีมาเรื่อยๆนะครับปีใหม่ก็ยังทำอยู่นะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ